เอาละครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมแมวๆนะครับกับเกมเงาเงา Cat Alone เหงาไหมไม่รู้แต่ชื่อมัน Alone แล้วโดดเดี่ยวนะฮะ มาใหม่เลยนะเปิดเสียงก่อนด้วยนะ Unity นะครับ ทำด้วย Unity Cat Toy นะฮะ Cat Alone หมายความว่า เป็นของเล่นที่ให้แมวเล่นนะครับผม Selfie Shoot Mode คือยังไงวะ ไม่เป็นไร กดไปดูครับ Use the key to go home อืมนะฮะ Cat Alone นะฮะมันให้คำนิยามเหมือนว่าเป็น เป็นของเล่นของแมวนะครับผม ก็ให้แมวแตะหน้าจอนี่เองแต่ถ้ามือถือเล็กกระจ้อยร่อยขนาดนี้แมวจะแตะหน้าจอไงฟะ อ๋อเหมือนว่าให้เอากุญแจกลับไปที่บ้านเนี่ยเออเปิดก็แปลกดีนะ แมงเต่าทอง แตะ เสียดายเครื่องมือถือไม่สั่นด้วยจะดีเหรอนะฮะอันนี้เป็นไรล่ะ แมลงวัน โอ้ยตบตายด้วย ตบแล้วตัวใหญ่ขึ้นเต็มจอเลยแย่ ยี่ รีวิวเกมนี้ไม่น่าจะนานน่าจะแป๊บเดียว จิงจกต้องดูโฆษณา จะรอดูหน่อยแล้วกันนะครับอยากรู้เป็นยังไง แล้วก็ถึงตาจิ้งจกอี อีน่ากลัวจริงใครกลัวจิ้งจกนี่ห้ามเลยนะอันนี้เห็นชัดๆเต็มเต็มเต็ม detail เหลือเกิน แต่เสียงนี่มันตุ๊กแกไม่ใช่หรอฟะ นะฮะ นิ้วคืออะไร นิ้วยื่นให้แมวตะปบวะ ไหนวะ ปึ๊บ เนี่ย เออ น่าสนุกดี สรุปคืออันนี้เรามาเล่นเป็นแมวนะฮะ ใช่ไหมนั่นผีเสื้อ โอเค ก็ดีนะไม่ต้องไปทำร้ายสัตว์หรือเปล่ามีตัวเดียวเองเหรอ มาทีละตัวนะผีเสื้อนะครับ นี่เหมือนเต่าทองที่มาสองแบบนะนี่อะไรแมลงตดแมลงสาบกระจัว เอ๊ะแมลงสาบครับอี อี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 ใครดูขนลุกขอโทษด้วยนะฮะ แล้วก็นอนเรื่องแสงเหรอ ใช่ครับ ทุบเรื่องเดียวรักไม่ได้ เต็มเลยนะฮะ ก็สรุปรีวิวเกม Cat Alone นะครับ ก็เป็นแอปพลิเคชันที่ เอาไว้ให้แมวเล่นนะครับผมไม่ใช่เกมสำหรับคนนะครับใครสนใจก็ไปโหลดได้นะครับ Cat Toy Cat Alone นะครับจริงๆพิมพ์ Cat Alone ก็ได้เจอนะครับโอเคจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่กับเกมแมวๆครับผมสวัสดีครับ